เดือน3เนาะ16 มีนานี้นะคะ ของเนี่ยน้องกุมารแต่ถ้า ตัวนี้เข้าตัวใดตัวหนึ่งคือในนี้เข้านะคะคือที่จับคู่ให้เนาะ เข้าก็จะไป หาน้องกุมารมาอยู่ด้วยเพราะน้องอยากมาอยู่นะคะก็เดี๋ยวก็ถ้าเข้าก็ จะให้น้องมาอยู่จริงๆ เพราะว่าเรา ฝัน ติดต่อกันหลายงวดแต่ก็ฝันเคยฝันแบบนี้มาก่อนแล้วนะคะเคยฝันแบบนี้มาก่อนครั้งก่อนแล้วเนาะแต่เราก็ คิดว่าเป็นความฝันนะคะแต่ว่า ชุดนี้ฝันว่าอยากมาอยู่จริงๆ ก็เลย ขอแนวทางอ่ะน้องกุมารถ้าอยากมาอยู่กับแม่จริงๆแม่ขอแนวทางได้ไหม ถ้าถูกงวดเนี้ยแม่จะไปเอาน้องกุมารมา น้องกุมารก็เขียนให้เลยเนาะก็เขียนให้เลยอะเขียนให้แล้วถูกจริงไหมถ้าถูกจริงแม่จะไปเอามา น้องกุมารน่ารักนะคะเป็นผู้หญิงเนาะเป็นน้องผู้หญิงน้องกุมารีนะคะเป็นน้องกุมารเนาะเป็นผู้หญิง ผมก็จะยาวนะคะถักเปียสองข้างโอ้น่ารักนะคะตัวขาว น่ารักดีนะคะ แล้วแม่จะไปโชว์แนวทาง มองแบบนี้ก็จะ ไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวก็จะบอกเป็นตัวเลขให้ฟังนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้เป็นเลข7เนาะ ถ้ามองเหมือนมันก็จะเป็นกลับด้านนะคะ729นะคะ729น้องกุมารเขียนให้729แค่นี้นะคะแค่ที่แม่วงกลมให้นะคะน้องกุมารเขียนให้แค่นี้เนาะแต่ตรงเนี้ย แม่เอามาจับค่ะมาจับเป็นคู่ให้นะคะหรือว่า ท่านผู้ชมอยากจับเป็นคู่แบบอื่นก็ได้นะคะก็ไปจับเอาเนาะแต่แม่ก็จับเอาแบบนี้นะคะให้ นี่จับเอาแบบตรงๆเลยนะคะ แต่ท่านใดที่ชอบนะคะก็ นำไปจับ จับเอา3ตัวนี้ได้เลย เน้นๆเลยนะคะน้องกุมารเนี่ยให้เน้นๆเลยนะคะเนี่ย เลขที่ชอบเนาะ เลขที่ชอบก็จะเขียน ในใจก็ชอบตัวนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าเลขสวยนะคะเลขสวยน้องกุมารเนาะมันไม่แน่นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ น้องกุมารให้โชคนะคะ ถ้าถูกมาก็ ยังไงก็ต้องไปหาน้องกุมารมาอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าน้องก็อยากอยู่น้องเป็นน่ารักน้องเป็นตัวคนขาวนะคะคนขาวน่ารักมีผมเปียสองข้างน่ารักมากใส่ชุดสีขาว ก็มาเรียกแม่แม่หนูอยากมาอยู่กับแม่ในฝันก็บอก มาอยู่ได้ยังไง มาอยู่ได้ยังไงในฝัน ก็หนูอยากมาอยู่ด้วยน่ะก็เลยว่าอ่ะถ้าอยากมาอยู่ด้วย ต้องให้โชคแม่นะถ้าไม่ให้โชคแม่แม่ไม่ให้อยู่ น้องกุมารก็นี่เลยนะคะเขียนให้เลย เขียนให้เลยนะคะน้องกุมารก็เขียนตัวนี้เนาะ729นะคะน้องกุมารเขียนให้เป็น729ก็นำไปจัดได้นะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ อันนี้แม่ก็จะจับ มาเป็นคู่ให้นะคะ อันนี้ก็เป็น72อันนี้79นะคะจับเป็นคู่ให้เนาะ แต่29ไม่ได้จับให้นะคะก็ ท่านใดที่ชอบก็นำไปจับ หลายๆตัวได้นะคะเนี่ยจับ29 27ได้นะคะเพราะว่าแม่ไม่ได้เขียน29ให้เนาะ29 79นะคะ เขียนให้แค่นี้เนาะ แต่ชอบก็ นำไปจัดได้นะคะน้องกุมารเพราะว่า ถ้าเข้างวดนี้ก็ไม่แน่น้องกุมารก็จะมาอยู่ด้วยนะคะ ก็ ส่วนมากก็จะมีเซนส์ สัมผัสเรื่องแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเป็น โปรด รับชมนะคะเป็นแค่ แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะอันนี้ก็รับชมแบบ เป็นแค่แนวทางนะคะท่านใดที่ชอบก็นำไปจัดได้ท่านใดที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางความฝันนะคะความฝันของแม่นิดดวงเฮงเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่นิดดวงเฮงด้วยนะคะ